สวัสดีครับ สวัสดียามเช้านะครับ วันนี้เช้าวันที่3นะครับ มีเลขดับหลักมาฝาก สมาชิกทาง YouTube นะครับ สูตรนี้นะครับ เป็นดับ หลักร้อย4ตัวนะครับ หลัก10ก็4ตัว หลักหน่วยก็4ตัวนะครับ บางงวดนะครับ ชนกันนะครับ เพราะว่าผมใช้หลักใช้เป็นผังนะครับ ใช้เป็นผัง เขาเรียกว่าสูตรระบบนะครับ เพราะฉะนั้น มันต้องออกมาในลักษณะที่ว่ามันชนกันนะครับ ก็ อย่าง งวดนี้นะครับ อย่างงวดที่ ออก994เนี่ยนะครับ ถ้าเราไปจับเป็นตัวเด่นนะครับ ถ้าจับเป็นตัวเด่น ตัวเด่นก็คือตัวที่ตรงกันข้ามนะครับ นี่นะครับ บางสูตร ก็จะได้1นะครับ อันนี้ผังนะครับ ผังที่1หรือว่าเอาง่ายๆก็คือสูตรก็แล้วกัน สูตรที่1ได้1สูตรที่2ได้7สูตรที่3ได้1นะครับ สูตรที่9สูตรที่4ได้9นะครับ เพราะฉะนั้นบางงวดนะครับ เลขมันจะออกมาในลักษณะนี้นะครับ ก็ใช้เป็นดับหลักได้นะครับ อาจจะไม่หลายตัวนะครับ แต่ผมว่าในระบบนี้ผมว่ามันดับพอใช้ได้นะครับ ผมยังไม่มั่นใจ 100% นะครับ ก็พอใช้ได้ประมาณ 70% นี่นะครับ นี่นะครับ ก็ที่ออกมาหลักร้อยนี่อันนี้นะครับ หลักร้อยก็เป็น3นะครับ ก็ดับอยู่ ตลอดนะครับ ดับอยู่ตลอด ถ้าอันไหนมันผิดผมก็จะวงสีแดงเอาไว้นะครับ แต่นี่มันเดินมาประมาณ 9 งวดแล้วนะครับ ส่วนนี้มันเดินมา9งวดแล้วนะครับผมทำทิ้งเอาไว้แล้วก็ผมก็มาจับดูนะครับ ก็ รู้สึกว่ามันใช้ได้นะครับ ผมก็เลยเอามาฝากสมาชิกทางนี้นะครับ งวดต่อไปนะครับ ดับหลักร้อยนะครับ เอาตามลำดับเลขก็แล้วกันนะครับ017นะครับ017สำหรับหลักสิบก็ดับ อันนี้0127นะครับ0127ดับหลักร้อย4ตัวเลยนะครับ แต่หลักสิบนี่ดับได้3ตัวนะครับคือ017นะครับ หลักหน่วยก็ ชนกันหลายสูตรนะครับชนกัน3สูตรก็เลยดับได้แค่2ตัวนะครับ ก็คือดับ3กับ1นะครับ ครับ อาจจะไม่เวอร์นะครับ <laughs> อาจจะไม่เวอร์ ก็ ยังไงก็นำไป ตัดหลักได้นะครับ ใครที่ได้เลขเด่นดีๆมาก็ เอาชุดตัดหลักของผมไปดูนะครับเอาไปตัดดูนะครับท่านก็จะได้3ตัวตรงนะครับ ขอบคุณมากนะครับกับผมโกสัมพีนักคำนวณครับสวัสดีครับ